ปวดหลังล้าวลงขา
ค่ะ อือฮึ
ล้าวสะโพกลงขาแล้วก็เวลากลางคืนก็จะปลุกปวดเกร็
ค่ะ อือฮึ
งชา
ค่ะ
ปวดมากเดินไม่ได้มาเป็นระยะเวลานาน
อืมนาน
10 กว่าปีแล้วที่ปวดรักษามา
โอ้ ค่ะ
ก็ใช้แต่ฉีดยา
อือฮึ
แล้วก็กินยา ฉีดยานี่ทุก2 อาทิตย์ค่ะ
ค่ะทุก 2 อาทิตย์ค่ะ
ทุก 2 อาทิตย์นะคะพอมารู้จักกับดีบูน ก็ รู้สึกว่าประทับใจนะคะเพราะว่าเริ่มทานได้ไป5 ซอง
ค่ะ
ก็อาการปวดก็ลดลงอย่างเห็นได้ชัด
อืม
หลังจาก10 ซองก็เดินเพื่อนชวนเดินขึ้นเขา
ค่ะ
ก็เดินขึ้นไปโดยที่ไม่แน่ใจว่าจะเดินกลับได้หรือเปล่าตอนก็อายุเท่านี้แล้วเนาะ64
<chuckles> ค่ะ
ปีแล้ว
ค่ะ
ก็เดิน
ถ้าเกิดว่าถามความประทับใจคุณป้าค่ะประทับใจยังไงกับผลิตภัณฑ์ดีบูนบ้างคะ
ก็ประทับใจมากนะคะก็คือว่าเราสัมผัสมาเยอะทั้งฉีดยาทั้งกินยา
อือฮึ
ฉีดยาในเข็มละ 4,000 กว่าก็ฉีด
ค่ะ
แต่ไม่หายก็คือ
ค่ะ
มาตัวนี้คนอื่นเขาคิดว่าแพงราคาแค่นี้แต่ว่าเรามาสัมผัสแล้วมันเทียบคุณค่าไม่ได้
ค่ะ ค่ะ อืม
มันคุ้มจริง